ใช้เกรดเป็นเกณฑ์วัดคุณภาพของเด็ก จึงเป็นสาเหตุหนึ่งของความเครียดของเด็กไทยในปัจจุบัน แต่เกรดไม่สามารถใช้วัดความสามารถพิเศษของเด็กคนใดคนหนึ่งได้ เช่น ถ้าเด็กคนนั้นมีความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะ ก็จะไม่สามารถได้ใช้วัดโดยเกรดโดยเกรดได้ และจะนำไปสู่ปัญหาครอบครัวด้านค่านิยม ถ้าเด็กคนนั้นไม่สามารถเข้าศึกษาต่อโรงเรียนชั้นนำได้ เนื่องจากมีเกรดการเรียนที่ต่ำ และหากเด็กคนนั้นมีปัญหาความเครียดสะสมจากปัญหาครอบครัว จะมีแนวโน้มในการเป็นโรคซึมเศร้าสูงมาก ครับผมครับ
จะทำให้เกิดความเครียดของเด็กโดยที่การศึกษาไทยนะครับ มันจะเน้นวิชาการวิทย์คณิตมากกว่าวิชาอย่างอื่นที่สร้างความสนุกสนานให้เด็กนะครับ แล้วก็ความเครียดอาจเกิดจากการที่ผู้ปกครองตั้งเป้าหมายในชีวิตให้เด็กโดยไม่ถามความรู้สึกของเด็กนะครับ แล้วก็ผู้ผู้ใหญ่บางคนนะครับ จะชอบนำเด็กคนหนึ่งไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่ง โดยที่ไม่สนเลยว่าเด็กความสามารถของเด็กจะต่างกันทำให้เด็กจะเกิดความเครียดได้
นะคะก็เป็นเหมือนกับว่าทำให้เกิดค่านิยมในการเลือกศึกษาของผู้ปกครอง แล้วก็ทำให้ให้ผู้ปกครองน่ะต้องการให้ให้เด็กของตนน่ะมีความความมั่นคงในอาชีพของตัวเองในอนาคต จึงเลือกในสายการเรียนที่มีมีการเรียนที่หนัก และไม่ได้ถามถึงความชอบของเด็กนักเรียนอีกทีเลย ซึ่งทำให้เกิดความเครียดมากทางในเด็กนักเรียนหลาย ๆ คน
เราคิดว่ามันเป็นการที่ประเทศไทยให้นักเรียนได้รับความรู้ที่มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มากเกินไป อย่างในบางโรงเรียนจะเรียนถึงเก้าถึงสิบชั่วโมง ซึ่งในตัวบุคคลคนหนึ่งมันสามารถรับความรู้ในสิ่งสิ่งนั้นได้แค่คนละประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็มากเกินพอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านี้ทำให้สมองเกิดอาการเหนื่อยล้าและไม่สามารถจดจำได้ แล้วงานที่แต่ละวิชาให้มามันก็จะมีมากเกินไปจนแต่ละคนไม่มีเวลาว่างเป็นของตัวเอง ไม่มีเวลาที่จะคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้มันคือสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า แต่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะมันคือสิ่งที่เขากฎกำหนดมาแล้ว แล้วเราต้องทำตามเท่านั้นครับ
พอมาพูดถึงเรื่องภาระงานอะนอกจากเราจะเรียนหนักแล้วเราก็ต้องมาทำงานที่ โดนมอบหมายมาอีก ซึ่งมันก็ทำให้เราไม่มีเวลาว่างในการไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปเรียนรู้สิ่งที่เราชอบไปค้นคว้าหาตัวเอง หรือไปทำกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งมันผ่อนคลายความเครียดเราอะ เพราะงั้นเด็กไทยสมัยเนี้ยก็เลยเครียดเว้ย เพราะว่ามันมีแต่งานรุมล้อมอะเข้าใจไหม นอกจากจะเรียนหนักแล้วก็ต้องมาเจองานอีกอะ มันก็หมด energy ในการ เรียกไงในการเรียนไปเลยอะไม่มี passion ในการเรียน ต่อมาพอมาพูดถึงเรื่อง เนื้อหาในการเรียนการสอนอะคือมันจับฉ่ายมากเลยอะมีอะไรอะไรก็ยัดมาหมดเลย มันไม่จำเป็นปะที่แบบ จะต้องเรียนอย่างเงี้ยทุกครบทุกวิชา บางครั้งเราควรจะให้เด็กอะได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะเรียนบ้าง สิ่งที่เด็กชอบสิ่งที่เด็กสนใจอย่างเงี้ย เด็กจะได้ไม่ต้องมาเครียดด้วยว่า วิชาเนี่ยมันยากมันทำไม่ได้ ก็จะเรียกยังไงอะ อ่ะ ก็คือให้เด็กได้เลือกวิชาเรียนตัวเองโดยเสรี เลือกวิชาตามที่ ตัวเองวางแผนไว้ว่าในอนาคตอ่ะฉันจะเข้าคณะนี้ก็เลือกวิชาที่มันเกี่ยวกับคณะที่ตัวเองจะเข้า ไม่ใช่มี ห้าวิชาหลักแล้วก็ต้องมาเรียนอีกห้าวิชาเสริม ซึ่งตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ซึ่งเนื้อหาการเรียนอ่ะ บางครั้งมันก็เกินความจำเป็น เรา เรียนมากสุดท้ายพอไปเจอในชีวิตจริงเรากลับไม่ได้ใช้มันเลย หรือใช้ก็คือใช้แค่ส่วนน้อยเท่านั้น นอกจากนี้แล้วก็คือ การศึกษาไทยเขาสอนให้เด็ก เออ เขาไม่สอนให้เด็กคิดวิเคราะห์เขาสอนให้เด็กแนว อ่า การศึกษาไทยเขาไม่สอนให้เด็ก เอ่อรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เขาสอนให้เด็กแนวท่องจำมากกว่า ซึ่งพอเด็กไปเจอ ปัญหาเข้าโดยตรง เด็กก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็ยิ่งเครียดเข้าไปอีก สุดท้ายก็หมด passion ทุกอย่างเลย ซึ่งมันก็เหมือนการตัดปีกไม่ให้เด็กได้บินไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการ ไม่ทำตามความฝันที่ตัวเองต้องการ ครูตีกรอบความคิดเด็กให้อยู่ในจุดที่ครู จะให้อยู่เท่านั้น ซึ่งการที่เด็กโดนตีกรอบอย่างเงี้ยก็ทำให้เด็กเกิดความเครียดมากไปอีก เนื่องจากเด็กไม่มีอิสระไม่รู้สึกผ่อนคลายเลย เพราะว่าโดนกดดันจากรอบข้างทั้งจากครูทั้งจากเพื่อนทั้งจาก ผู้ปกครองที่คาดหวังกับตัวนักเรียนมากเกินไป จนสุดท้ายเด็กก็ สุขภาพจิตเสีย บางคนก็ไม่อยากมาโรงเรียน ก็เพราะเรื่องแบบนี้ มันเป็นปัญหาที่เราควรจะแก้ได้แล้วเว้ย ไม่ใช่ปล่อยให้มันค้างอยู่อย่างนี้ เรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำ คือ ใช่ระบบการศึกษาไทยแม่งโคตรเหลื่อมล้ำเลย ถ้าไม่ใช่เด็กในตัวเมือง ก็จะไม่มีสิทธิ์ที่ได้รับการศึกษาดีๆแบบ ถ้าเป็นเด็กจากโรงเรียนต่างจังหวัดก็แทบจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการศึกษาดีๆแบบโรงเรียน ในเมืองเลยเว้ย คืองบจากกระทรวงงบจากรัฐบาลที่ให้มาเขามาสนับสนุนแค่โรงเรียนที่ใหญ่ๆโรงเรียนในตัวเมืองเท่านั้น สุดท้ายคืองบที่เหลือ มันก็ไม่มี มันไม่มีงบที่จะเหลือไปถึงโรงเรียนต่างจังหวัดเลยบางโรงเรียนถึงขั้นต้องปิดตัวลงเพราะว่าไม่มีงบมาช่วยสนับสนุน แล้วประสิทธิภาพการศึกษา เด็กที่โรงเรียนต่างจังหวัด บางคนได้รับการศึกษาที่ประสิทธิภาพด้อยกว่าเด็กในโรงเรียน ในตัวเมือง ซึ่งมันก็ทำให้เด็กกดดันตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่เก่งเท่าเขาทำไมฉันถึงทำไม่ได้ฉันก็เรียนมาเหมือนกับเขานี่ ยังไม่พูดถึงเรื่อง หลักสูตรที่ สอนเนื้อหาเด็กแบบผิดๆเนื่องจากงบประมาณมาไม่ถึงอ่ะ นักเรียนอ่ะก็ต้องไป ศึกษาด้วยตัวเองจากข้างนอกแทนที่เด็กจะได้ความรู้จากในโรงเรียนอ่ะเด็กก็ต้องไปเรียนรู้จากติวเตอร์ จากสถาบันกวดวิชา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นเลยอ่ะเพราะเราก็เสียค่าเทอมจากการเรียนไปแล้วเราควรจะได้เนื้อหาที่เต็มที่สิไม่ใช่เราต้องไปเสียตังค์เพื่อเรียนเพิ่มเพื่อได้ความรู้เพิ่ม มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่เราควรจะได้ เนี่ยแล้วก็เพราะเรื่องแบบเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันทำให้เราเครียดขนาดไหนอ่ะ ซึ่งเรื่องที่พูดมาทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็น เหมือนส่วนเล็กๆที่มารวมกันแล้วอ่ะมันทำให้เด็กเกิดความเครียด แล้วยิ่งเราปล่อยเรื่องพวกเนี้ยให้มันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่อ่ะ พอมันรวมเป็นก้อนใหญ่ได้ปุ๊บอ่ะ ถ้าเด็กมันแบกรับไม่ไหวอ่ะแล้วมันล้มลงมาทีนึง มันไม่มีใครช่วยเราได้แล้วนะ แก้สักทีเถอะ
ความเครียดในการศึกษาก็ ระบบหลักสูตรที่ ถ้าเปรียบเด็กเป็นต้นไม้ก็เหมือนใช้ดินอย่างเดียวปลูกต้นไม้แบบหลายๆชนิดหลายๆแบบรวมกันอะ คือเด็กทุกคนไม่ได้เก่งแค่วิทย์คณิต เด็กทุกคนก็มีแนวเก่งของตัวเองป่ะแบบ เก่งศิลปะเก่งพละเก่งนู่นนี่นั่นความสามารถส่วนตัว แล้วการศึกษาไทยชอบเอาคำว่าวิทย์คณิตมาเป็นตัว กำหนดว่า เนี่ยคุณเข้าไปอยู่ในตรงนี้ได้เท่ากับคุณเก่ง คุณไม่ได้คุณสอบแค่นี้ไม่ได้ หรือคุณไม่สอบเท่ากับคุณโง่แล้ว ไหนจะเป็นหลักสูตรที่ไม่เป็นธรรมกับเด็กนักเรียน การเรียนการสอนในห้องเรียนก็ เด็กไม่ได้อะไรเลย ทั้งทั้งที่มันควรจะเป็นที่ที่เด็กจะได้อะไรมากที่สุดไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาเด็กต้องไปหาที่เรียนพิเศษไปติวเพิ่มเพื่อ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นไหนจะเป็นงานที่สั่งมากเกินไปอีกคือ บางทีมันก็ควรปล่อยเวลาที่สั่งงานสั่งการบ้านเด็กให้เด็กได้ไปพักปะ แล้วไหนจะแบบสังคมเพื่อนอีก ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเก่ง เพื่อนได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ แล้วเกรดคุณต่ำกว่าคนอื่น แค่นี้คุณก็ถูกมองว่าโง่แล้ว ทั้งที่บางเรื่องคุณอาจจะเก่งกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ มันเป็นอะไรที่ให้กำหนดแค่ว่า คุณต้องได้เท่านี้ถึงจะเก่ง คุณไม่ได้นั้นเท่ากับคุณโง่ คุณโง่ทันที มันถึงเหมือนกดดันเด็กๆอะว่าแบบ มึงต้องทำนั้นให้ได้นะ คุณต้องทำนั้นให้ได้นะ ถ้าคุณทำนั้นไม่ได้คุณจะโง่ แล้วยิ่งเด็กเครียดอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแย่ แล้วระบบการศึกษาไทยอะ มันแย่ขนาดที่ว่ามีเด็กหลายๆคนกลายเป็นโรคซึมเศร้า มันควรปรับปรุงได้แล้วไหมอะ
ษาไทยในปัจจุบันก็ จะนึกถึงสถาบันแรกเลยก็คือสถาบันครอบครัว ครอบครัวเป็นสิ่งแรกที่เลือกทางเดินให้เรา คือตอนประถมก็ยังพอเข้าใจว่าเขาแค่ต้องการให้เราเป็นคนดีก่อน แล้วค่อยๆเริ่มไปแต่ชั้นมัธยม มัธยมต้น มัธยมปลาย มหาลัย พวกเราควรจะได้เลือก ทางเดินชีวิตของตัวเองแล้ว ไม่ใช่ว่าออกจากอ้อมอกของผู้ปกครอง แต่เป็นทางด้านอาชีพ ผู้ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนมักจะพูดว่าเป็นแพทย์สิ ทหารสิ รับข้าราชการสิ ยูจะได้เงินเยอะเงินเดือนเยอะนะ มีงานคงที่นะ แต่เด็กที่เขาต้องการที่จะไปสายศิลป์ สายกีฬา ดนตรีไทย หรืออะไรต่างๆ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเองเลยเหรอคะ แล้วยังจะการเรียนที่ มีเวลามาก เรียนเวลามาก แต่ได้รับความรู้แค่นิดหน่อย นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หนูคิดว่าไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็ ในการเรียนเสริมของผู้ปกครอง ในบางครั้งที่พวกเราต้องสอบหรือสอบเข้ามหาลัย สอบเข้า สอบเข้า มัธยม พวกเราก็ต้องเรียนเสริมเพื่อที่จะสอบเข้าแล้ว ซึ่งในเด็กต่างจังหวัด เด็กต่างจังหวัดที่ไม่ได้มีโอกาสแบบเด็กในเมือง ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการศึกษาแบบที่ดีๆเหมือนคนอื่นเขา เป็นเพราะว่าหลักสูตรเหรอคะ หรืออะไร ก็ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ในส่วนของ แบบทดสอบเกรด เด็กไทยส่วนส่วนมากมักจะโดนตัดสินว่าเป็นเด็กโง่หรือเด็กฉลาดด้วยเกรดค่ะ แค่ตัวเลขบางตัวก็ทำให้เด็กสามารถนั่งร้องไห้ เครียดกับครอบครัว มีปัญหากับครอบครัว ทุกๆอย่างนั่นแหละค่ะ ก็ ในส่วนอัตราส่วนในการฆ่าตัวตายของประเทศไทย หนูคิดว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะคะ หรือไม่ได้มาก หนูคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นมากกว่า มันเกิดขึ้นเพราะความเครียดในครอบครัว ความเครียดจากการเรียน การโดนเพื่อนเพื่อนบูลลี่ หลาย ๆ อย่างเลยค่ะที่เกิดในโรงเรียน
ก็คือสำหรับในความคิดนะคะก็เกี่ยวกับการศึกษาไทยคิดว่าบางทีมันก็กดดันเกินไปเช่นแบบว่าสมมติว่าการที่เราจะสอบเข้าที่ใดที่หนึ่งเนี่ย เราต้องไปติวต้องไปทำอะไรนักหนาก็ไม่รู้ซึ่งบางทีอ่ะข้อสอบที่เอามาวัดอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าสมมติว่าคนที่ออกเนี่ย มันออกเรื่องที่ตรงกับที่เราถนัดหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ออกเรื่องที่ตรงกับเราที่เราถนัดเนี่ยเราก็อาจจะทำไม่ได้ บางทีเนี่ยการที่เราแบบว่าไปติวหลายๆที่หลายๆอย่างทำให้เราแบบว่าบางทีเราก็เหนื่อยเราก็เครียดแล้วถ้าสมมติว่าเราไปสอบเราเราไม่ได้เนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกเฟล บางคนเขาก็ตัดสินใจคนด้วยแบบว่าด้วยการแบบว่าเอ้ยเธอมาเรียนที่เดียวกับเราเรียนด้วยกันทำไมถึงได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันลองจินตนาการว่าถ้าสมมติว่า เด็กเด็กในห้องเรียนเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบเช่นบางคนถ้าสมมติว่าบางคนถ้าเปรียบเด็กเด็กอะเป็นผลไม้แบบแอปเปิลส้มมะละกอคุณมาไม่เหมือนกันคุณจะเลี้ยงยังไงให้ให้แบบว่าแต่คุณจะเลี้ยงทั้งหมดให้เป็นทุเรียนได้ยังไง ในเมื่อเมล็ดอะมันไม่เหมือนกันแค่เริ่มต้นมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว แต่ละคนน่ะมันมีพื้นฐานแล้วก็ความคิดที่แตกต่างกันความถนัดในด้านต่างๆมันก็แตกต่างกันเราจะแบบว่าจะเจาะจงให้คนเนี้ยต้องเก่งในเรื่องนี้เท่านั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณแบบว่าอืม มันเครียดบางทีมันก็เครียดมากจนเกินไปมันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเราหรือบางทีอะถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือจนเครียดเกินไปอะพรุ่งนี้สมมติเรามีสอบแต่เราอ่านเยอะเราอ่านเยอะเราอ่านมากเกินไปเราเครียดแล้วพอพรุ่งนี้ไปสอบเราก็ไม่มีสติเราก็ไม่มีสมาธิเราก็ทำไม่ได้ แล้วยิ่งเรารู้สึกเฟลเราเดินเราเดินกลับมาที่ห้องของเราแล้วสมมติว่าเราแม่เรามาถามบอกว่า ผ่านไหมอะไรอย่างนี้แล้วถ้าสมมติแม่ยิ่งตอบย้ำเราเข้าไปอีกว่าไม่อ่านหนังสือหรอถึงตกอะไรอย่างนี้ทั้งที่เราอ่านจนเต็มที่แล้วบางทีมันก็รู้สึกเฟลค่ะ
เอ่อ เกิดเกี่ยวกับปัญหาการศึกษาไทยตอนนี้นะคะ สังคมเนี่ยส่วนมากชอบตัดสินเด็กกันที่เกรดกันที่ความรู้ทางด้านวิทย์คณิตโดยที่ไม่ได้สนใจเด็กที่เก่งทางด้านศิลปภาษา เอ่อทางทางด้านอื่นๆเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เอ่อไม่ยุติธรรมมากๆเลยค่ะ บางคนที่เก่งศิลปะมากๆหรือเก่งภาษามากๆกลับถูกตัดสินว่าไม่เก่ง แต่ถ้ามาที่เด็กที่เก่งวิทย์คณิตอย่างเดียวก็ดับก็สามารถถูกยกย่อเป็นเด็กเก่งได้แล้ว การศึกษาไทยกลับตัดสินกันด้วยเกรด ใครเกรดไม่ใครเกรดดีไม่ดี การอยู่ในโรงเรียนที่ต่างกันก็มีผล ก็มีผลต่อเกรดที่ดีหรือ <laughs> โอ๊ยที่ดีหรือไม่ดีด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เอ่อควรปรับเปลี่ยนแก้ไข เด็กสมัย เด็กสมัยนี้ต้องออกไปเรียนพิเศษทุกวันวันวันหนึ่งเลิกค่ำๆดึกๆกลับมาก็ต้องทำการบ้านถ้าไม่มีเวลา หาถ้าไม่มีเวลาสืบโอ๊ะถ้าไม่มีเวลาหาตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบในอะไรไหมหรือว่าไม่ชอบในอะไร ถ้าการศึกษาประเทศไทยเนี่ยมันดีจริงๆเออก็คงไม่มีเด็กคนไหนต้องออกต้องออกไปเรียนพิเศษเพื่อที่จะสอบแข่งขันถูกไหมคะ ดังนั้นบางครั้งการแข่งขันของการของ ประเทศไทยเนี่ยก็สูงมากเกินไปกว่าที่ควรค่ะ <laughs> โอ้ย
เด็กไทยสมัยนี้ก็มีเรื่องให้เครียดเยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากพวก เรื่องของการศึกษาเพราะว่าในช่วงวัยนี้ก็วนเวียนอยู่กับเรื่องนี้ซะส่วนใหญ่ ไหนจะเป็น ความที่ เรา ต้องมานั่งตอบคำถามตัวเองว่าทำไมเราถึงทำอันนี้ได้ไม่ดีทำอันนู้นอันนี้ไม่เก่งเลยทั้งที่มันจะเป็น สิ่งที่ควรจะสนับสนุนเราให้เราแบบ เราชอบสิ่งนี้นะเราทำสิ่งนี้ได้ดี สนับสนุนเราสิ่งนี้มากกว่ามันกลับกันไปหมดเลย ไหนจะเป็นเรื่องเกรดที่ใช้สอบเข้าที่โน่นที่นี่ สอบเข้าโรงเรียนที่มีการศึกษาที่ดีกว่า ทั้งที่การศึกษามันควรจะ เป็นแบบแผนเดียวกันทั้งหมดไหม แต่ การจะเข้าสอบเข้านั้นเขาก็ใช้เกรดเป็นตัววัด แต่เกรดที่ได้มาของแต่ละคนนั้น มันก็ไม่ใช่มาตรฐานเดียวกัน แต่ตัวเลขที่ไม่ได้มาจากมาตรฐานเดียวกันนี้กลับมาตัดสิน คนในที่ที่เดียวกันซึ่งมันก็ดูแปลกๆไปหน่อย ไหนจะเรื่อง การกดดันจาก พ่อแม่ในครอบครัวจาก ตัวเองกดดันตัวเอง หรือเปรียบเทียบกับคนรอบข้างอย่าง หนูเองก็เป็นคนที่ ไม่เก่ง มาก ก็กดดันตัวเองว่าแบบเอ๊ะทำไมเราทำอันนี้ไม่ได้เลยมันก็ไม่ได้ดูยากขนาดนั้นนี่ทำไมเราถึง ทำไม่ได้ ทำไมอ่านเรื่องนี้ถึงไม่เข้าใจเลย ทำไมเรียนไปถึงไม่เข้าหัวเลยทำไมเพื่อนทำได้ จนเก็บไปเครียดสะสมสะสมเยอะๆเข้าไหนจากจากความคาดหวังจากพ่อแม่อีกก็ เยอะมาก ก็แบบต้องเรียนให้ดีนะอนาคตเราจะทำอะไรกินอะไรถ้าเราเรียนไม่เก่งตรงนี้ตรงไหนแล้วสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำได้ดีอ่ะมันจะเอาไปทำอะไรในอนาคตได้ จนบางทีมันก็เครียดสะสมจน เป็นโรคซึมเศร้า อย่างหนูเองก็ต้อง ไปหาหมอไปกินยา ซึ่งมันก็ ดูไม่ใช่เรื่องที่ เด็กในวัยนี้มันต้องเจอเท่าไหร่ แล้วทำไม ทำไมเด็กต้องเครียดกับการศึกษาขนาดนี้
ก็เอ่อความเครียดในระบบการศึกษาไทยนะคะก็คือรู้สึกว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำสำหรับคนที่เรียนพิเศษกับคนที่ไม่เรียนพิเศษค่ะสำหรับคนที่มีทุนมากๆเนี่ยเขาก็จะมีเงินพะมากเพียงพอที่จะไปเรียนพิเศษใช่ไหมคะแต่ในทางกลับกันนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเขาจะมีสามารถมีอนาคตที่ดีได้เหมือนกับคนที่เรียนพิเศษไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะหนูอยากให้แบบว่าถ้าจะปฏิรูปการศึกษาไทยเนี่ยอยากให้ยกเลิกเรียนพิเศษไปเลยค่ะแล้วก็ทุกคนจะได้มีสิทธิเท่าเทียมกันตามแต่ละโรงเรียน